เลือกโกดังโรงงานด้วยหลัก สาม ใกล้ หนึ่ง ไกล หนึ่ง ใกล้ลูกค้าทำเลที่ดีต้องสามารถผลิตสินค้าแล้วส่งของถึงมือลูกค้าได้รวดเร็ว เพื่อลดระยะเวลาในการขนส่ง ประหยัดค่าเดินทางและกระจายสินค้าออกจากโรงงานได้อย่างรวดเร็ว สอง ใกล้ตลาดแรงงาน แม้วันนี้หลายโรงงานจะใช้เทคโนโลยีเข้ามาในการผลิต แต่ก็ต้องมีแรงงานคนเข้ามาควบคุมอยู่ดี การที่มีโรงงานอยู่ใกล้แหล่งแรงงานทำให้มีผู้เข้ามาสมัครงานไม่ได้ขาดสาย สาม ใกล้แหล่งวัตถุดิบ เช่นกันครับ ถ้าหากโรงงานของเราตั้งอยู่ใกล้แหล่งวัตถุดิบ จะสามารถลดต้นทุนในเรื่องการขนส่ง และเมื่อวัตถุดิบมาถึงโรงงานรวดเร็ว เราก็สามารถผลิตสินค้าได้ทันความต้องการ และ สี่ ต้องไกลชุมชนนะครับ การไกลชุมชนหมายความว่าถ้าโรงงานเรามีมลภาวะหรือมลพิษนะ การอยู่ไกลชุมชนจะถูกการฟ้องหรือว่าขับไล่ได้อย่างยากกว่านะครับ ถ้าอยู่ใกล้ก็ต้องมีโรงงานที่ผลิตสิ่งที่ไม่มีมลภาวะ เช่นเจวเวลรี่เป็นต้นนะครับ ดูซิว่าโรงงานของคุณที่จะเลือกซื้อใกล้สามเหล่านี้หรือไกลหนึ่งเหล่านี้ไหมนะครับ